ท่านเข้าสู่การแข่งขันกอล์ฟประเพณี Navy Invitational Golf
ทุกท่าน กระผมและคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน กอล์ฟ Navy Invitational Cup ครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รู้สึกเป็นเกียรติและมีความเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ผู้จัดการสนามกอล์ฟกิจการศูนย์พัฒนากีฬาราชนาวีพลูตาหลวงครับ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในปัจจุบัน กีฬากอล์ฟนับเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย สามารถร่วมการแข่งขันได้ทุกเพศทุกวัย กีฬากอล์ฟจึงเป็นสื่อกลางที่ดีในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานต่างๆ กองทัพเรือมี
ชีวิตของเรา มี
ชอบอีกป้อยอะไรเงี้ย